โครงการการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ผ่านงานอัตลักษณ์ของกรมการพัฒนาชุมชน กิจกรรม 555 ทุนธรรมาภิบาล สร้างสรรค์งานสู่ OTOP จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งโครงการเกิดจากความต้องการของพัฒนากรใหม่ มีความสนใจอยากศึกษาเรียนรู้งานอัตลักษณ์ของกรมการพัฒนาชุมชน ในเรื่องกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตโครงการกขคจ และงาน OTOP เป็นพิเศษ โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่พัฒนากรบรรจุใหม่ ผ่านการพัฒนากระบวนการสร้างความเข้มแข็งผ่านงานอัตลักษณ์ของกรมการพัฒนาชุมชน 2. เพื่อถ่ายทอดอุดมการณ์กระบวนการหลัก และปรัชญาพัฒนาชุมชน ให้แก่พัฒนากรบรรจุใหม่ ระหว่างปีพุทธศักราช 2562 ถึง 2566 กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยพัฒนากรใหม่ 11 คน โดยจับคู่กับพัฒนากรพี่เลี้ยง 11 คน และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบโครงการรวมทั้งหมด 31 คน กิจกรรมที่ 1 การสร้างความรู้ความเข้าใจกระบวนการและแนวทางการทำงาน วันที่ 1 ประชุมสร้างความรู้ความเข้าใจการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ผ่านงานอัตลักษณ์ของกรมการพัฒนาชุมชน ตามประเด็นดังนี้ 1. ความรู้ความเข้าใจแนวคิดอุดมการณ์หลัก และปรัชญาพัฒนาชุมชน 2. ค่านิยมองค์การ A B C D E F and S and P และ 3. วินัยและจริยธรรมข้าราชการพลเรือน โดยได้รับเกียรติจากนายคมกฤชชินชนะผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนเขตตรวจราชการที่ 14 กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 นายพิสดาประดาพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการกลุ่มงาน ของสำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดอุบลราชธานีทั้ง 4 กลุ่มงานเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้แก่ผู้เข้าอบรม ในภาคค่ำมีการจัดกิจกรรมสันทนาการเพื่อเสริมสร้างความรักสามัคคีระหว่างพัฒนากรใหม่ และพัฒนากรพี่เลี้ยงเพื่อเสริมสร้างอุดมการณ์ในงานพัฒนาชุมชน วันที่ 2 เรียนรู้ศึกษาดูงานนอกสถานที่ โดยการเดินทางลงพื้นที่ศึกษาดูงานความสำเร็จของงานพัฒนาชุมชน ด้านOTOP 1ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มจักสานกกผือบ้านแดงน้อยหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านแดงอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี และด้านงานทุนชุมชน เข้าศึกษาดูงานที่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านยางกระดาวหมู่ที่ 10 ตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานี จากผลสำเร็จของทั้งสองกลุ่มทำให้พัฒนากรสามารถนำสิ่งที่ได้เรียนรู้นำไปปรับใช้ในงานพัฒนาชุมชนได้ กิจกรรมที่ 2 ปฏิบัติงานจริงในพื้นที่ตำบลโนกลาง อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีของพัฒนากรบรรจุใหม่ พร้อมด้วยพัฒนากรพี่เลี้ยงและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนระดับจังหวัดจำนวน 6 วัน ในการดำเนินงานการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนผ่านงาน อัตลักษณ์ของกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งของ 5 กองทุน แก้ไขปัญหาความยากจนกขคจ 5 กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตและ 5 กลุ่มOTOP โดยมีกิจกรรมดังนี้ ดำเนินงานกองทุนแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจ.ตำบลโนนกลาง โดยมีการแบ่งกลุ่มพัฒนากรทั้ง 5 กลุ่มมีหัวข้อในการดำเนินการดังนี้ ทบทวนระเบียบแนวทางการดำเนินงานโครงการกองทุนแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจ.ต่อคณะกรรมการถอดบทเรียนและจัดทำองค์ความรู้ปัญหาอุปสรรคความสำเร็จของการดำเนินงานโครงการกองทุนแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจ.ซึ่งได้รับเกียรติจากนายสมมาตรโพธิ นายอำเภอพิบูลมังสารตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ ดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตทั้ง 5 กลุ่มมีหัวข้อในการดำเนินการดังนี้ สร้างความรู้ความเข้าใจทบทวนระเบียบด้วยการส่งเสริมการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต หลักคุณธรรม 5 ประการและการจัดทำบัญชีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กิจกรรมสาธิตการจัดทำปฏิทินการออม ถอดบทเรียนและจัดทำองค์ความรู้ปัญหาอุปสรรคความสำเร็จของการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มOTOP 1ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์มีหัวข้อในการดำเนินการดังนี้ กระบวนการกลุ่มค้นหาจุดอ่อนจุดแข็งกลุ่มOTOPด้วยวิธีการ SWOT Analysis การจัดทำแผนกลยุทธ์ดำเนินงานกลุ่มOTOPให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน การจัดทำสร้างงานประชาสัมพันธ์ และเสริมสร้างคุณค่าของผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ยอมรับแก่บุคคลทั่วไป ถอดบทเรียนและจัดทำองค์ความรู้ปัญหาอุปสรรคความสำเร็จของการดำเนินงานกลุ่มOTOPจัดเวทีการถอดบทเรียน โดยถอดบทเรียนนำเสนอปัญหาอุปสรรค แนวทางการแก้ผลสำเร็จของการดำเนินงาน จากการลงพื้นที่ศึกษางานพัฒนาชุมชน และกล่าวความรู้สึกที่มีต่อโครงการของตัวแทนพัฒนากร
นอกจากการลงพื้นที่สิ่งที่ได้ก็คือความผูกพันความเป็นพี่เป็นน้องระหว่างพัฒนากรพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงแล้วก็เพื่อนๆที่คอยให้ความช่วยเหลือเหมือนหนูอาจจะด้อยบางอย่าง เช่นที่น้อง ได้บอกว่าอาจจะด้อยเรื่องคลิปหรือว่าไอทีแต่น้องเขาก็ยินดีที่จะสอนพี่ก็ยินดีที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับแล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะเอานำเอาข้อมูลต่างๆมาพัฒนาองค์กรให้พัฒนาต่อไปขอบพระคุณค่ะ